อาดก็เป็นตาแซ่บครับพี่น้องอ่อมหอยครับนี่ เทิงกระปูเทิงหอยเด้อครับตำปูเสื้อพร้อม
เมนูของเราในมื้อนี้จ้าพี่น้อง บักหอยขัว
ของแท้ กะปูตัวเมียนะ
อืม อ่อมบักหอยขาดบ่ได้จ้าผักอีเลิศ
แน่
ตำให้มันมุนๆค่ะ ปูนี่มันคักเด้อจ้ะมันกว่าปูนาบ้านเราอีก บักหอยรับประกันความอ้วนค่ะ
อืมหอมห่วยๆเลยครับผม
อืม
บ่ได้โอ้เสือผักสีหลายๆเสือละคักพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะแซ่บๆเดี๋ยวได้อ้อมหอยเสือผักหลายๆ
อืมน้องน่ากินจังเลย
ครับ เทิงกระปูเทิงหอย
คือสนุกแห้ง โอ้ย
ถ้าอร่อยเยี่ยมเลย ว้าว <laughs> สวัสดีตอนเช้าๆจ้า
สวัสดีครั
จ้า
บ สวัสดีครับ
เปิด <laughs>
สาวน้ำน้ำอาบไปจ้าทาทาแป้งอย่างนี้จ้ะ
ตื่นแต่เช้าไหนไหนทาแป้งตาติ้งหน่งยังไงน่ารักไหมอะตาติ้งหน่ง <laughs> จ้าอ่ะไปเล่นไปกวาดโรงงานเด้อช่วงนี้กำลังมัน เฮอ เล่นกวาดบ้านจ้ะ ไม่ไม่เข้าไปตรงนั้นจ้ะไม่เข้าไปตรงนั้นจ้ะออกมาเดี๋ยวล้ม ไหนธงทิวน้องมะลินะไหนโชว์ธงทิวสิ ไหนชี้ให้ดูหน่อยอันไหนเรียกว่าธงทิวจ๊ะ <laughs> เอาพ่อยเพิ่นเอาอันนี้มาตีถ่ายจ้ะ สวยไหมจ๊ะ เออตรงนู้นก็มี ตรงนี้ก็มีสวยไหมจ๊ะ อืม เพราะว่าน้องมะลิจะมีงานอะไรมีงานบุญใช่ไหมจ๊ะ อืมมีหมอลำด้วยนะคะชวนป้าป้าน้าน้ามาดูหมอลำเด้อ อ่าไปเล่นเด้อแม่ไปหาตากับยายก่อน อันนี้สถาปนิก ทำงานแต่เช้าจ้ะ
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านครับพ่อน้อยกำลังงัน เอา ดินลงไปถมร่องทางปูนเทไหมนี่ครับแกะแบบเหาะแล้วก็เลย
นี่อันนี้เป็นส่วนของการเฮ็ดอีหยังเหรอ
ตกแต่ง มองนี่บ่ลูก อันพ่อละย้ายสิงตัวนั้น
อ๋อ
มาตั้งมองนี้
มันมองล้างจาน
มองล้างถ้วยล้างจานล้างโบ่งล้างมือเวลาเฮาย่างเฮาไปล้างเราง่ายๆตอนนี้มันยังอยู่สองแคบอยู่ครับพี่น้อง
โอเค <coughs> อืม อืม
ก็เลยเฮิรนในสร้างสำริดเพิ่นเทปูนมาหน่อยนึงครับพอได้มาตั้งซิงมองนี้ละ
จ้า
ซิงล้างถ้วย
ยาวมายาวมา <laughs> จักหน่อยหม้องนึ่งข้าวก็อยู่ใกล้ๆบันไดเรือนทรายจ้ะ
คือแล้วละคืออย่าหอดละพี่น้องเลยเดี๋ยว
นี่ ว่านี่มาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้วเด้จ้ะ
ครับมองนี้ให้มันแล้วกัน
ว่านะ อันนี้เป็นกระสอบอัน <coughs> ถ่านค่ะ พ่อชายสิมาชวนพ่ออ่อมบักหอยอีกะปู
เออพอดีละเดี๋ยวพอแต่งมองนี้แล้วกันเด้อปรับพื้นที่มองนี้กันได้เทไหลหินเท่านั้นมื้อนี้นะ
<coughs> เออแม่ไปไส แม่เด้ แม่ไปไส
ไหวเราก็อยู่รอดนี้ละล้างนาบอกเนี่ยเลยอาบน้ำล้างนาอยู่ เข้าไปในเฮือนบางนึงเหอะเดี๋ยวพอปรับมองนี้แล้วกัน
อันนี้เป็นมุมหลังบ้านพ่อน้อยเนาะจ้ะตอนที่แรกๆมันก็จะเป็นคอนกรีตที่นี่ใส่ละได้ปูกระเบื้องมาทางหน้าครัวละใส่ก็เลยปูยาวมาพี้เลยจ้ะพี่น้องนี่ค่ะ แบบว่าเป็นตานอนเว็นเย็นมากจ้ะเดี๋ยวไปตามหาแม่ก่อนนะคะ
ดีค่ะ เอา
เราบอกว่าล้างเลยค่ะเลยเราสิต่อยก้นเอง
เอาเอา
<coughs> เมนูของเราในมื้อนี้จ้ะพี่น้อง
ได้
อันบักหอยจากอันอิหยังเกาะต้นต้นไม้สีโนรักฟาร์มค่ะ
บ่อีกับปูเท่ากัน
บักหอยอันเฒ่าแม่เลาไปขัวพู้นเดะนี่บักหอยขัวเดะนี่จ้ะพี่น้อง
ของแท้
บักหอยขัว <coughs> แล้วก็อันนี้ปู ปูจากเขื่อนลำปาวป่ะยาย
แม่นบ้านนาเกียรติ
ปูจากเขื่อนลำปาวจ้ะพี่น้อง อันนี้ทรายก็บ่รู้ว่ามันเอิ้นว่าปูพันธุ์อิหยังมันจะเป็นแตกต่างจากปูนาบ้านเรามันจะมีเป็นจุดๆสีส้มส้ม
เขาเจ้าล้างบ่
<coughs> นี่ค่ะ นี่พี่น้องสังเกตมันมันจะเป็นนั่นเป็นลายๆเป็นจั่งใดดอก
แต่ว่ามันดีแต่เด้อ
แต่ว่าลักษณะน่าจะมีความมันมาก ถ้าแม่จะทำการอ่อมใส่กันจ้ะ เดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปเก็บผักคนเด้อพี่น้อง
อีแม่น่ะไปแช่บักหอยไว้ท่าเฒ่าพ่อแล้วก็ไปเก็บผัก
แช่บ่ได้เด้อมันสิเกิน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 หมด
แม่กำลังเข้าสวนจ้ะ เพื่อจะหาผักไปใส่อ่อมหอย สวนคุณยายลำปาง
โอ้ยบ่พี่พี่น้องเอ้ยโอ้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 เขาต้องตอนเหี่ยมันแตก
โอ้
มาลีก็ไปเฮ็ดของข่อยบ่เป็นหยังปลูกใหม่อยู่ในตู้เฮายังบ่เอามาทำ
ใส่ผักหยังแหน่เฒ่าแม่ อันมาแต่มันอีแม่ใหญ่ก็ยังอยู่ แม่สิใส่ผักหยังแหน่
ก็ผักชีกับผักหอมนี่แหละผักบัวเฮานี่
ผักชีต้นหอม
แม่สิไปเอาเอาต้นต้นเอา
เมนูต่อไปซุปบักเขือแน่นอน <laughs> บักเขือมะลิเที่ยวมาเด็ดดอกมันถิ้มนี่ค่ะสะระแหน่ก็กำลังสวย <coughs> บักพงบักพริกบักเขือสวนครัวน้อยๆจ้ะ
ดอกเดียวอันนี้มันเป็น
ได้ดอกหอมพร้อมจ้ะหนึ่งดอกถ้วน ตายแม่สิโลกอันใด
อันนี้เอาไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์มันน่ะนี่เด้
<coughs>
ตัวนี้มันอยากเปื่อยละสิเอาตัวใหม่มาปลูก
เออ
มันที่กันโพดมาจ้ะ
ดีดีจ้ะผักอีแม่นะระบบทอน
บ่บ่ได้สอนเด้อพี่น้อง
ตุ๊กตาเพิ่นก็ทำหน้าที่ดีเถอะนะได้กินย้อนตุ๊กตา
กินอิหยังเที่ยวมาโจมแต่ของยายปาง
แม่พออีตูน้ำปะ
เอาอยู่บ่จ๊ะ
นิดนึง หอมหอมมันมันลวกว่ะแม่หรือมันเป็นไง
บ่ลวกเด้อตอน
ฮะ
ตอนเอาเลยให้มันแตกถ้าบ่เด็ดหย่อน
ลืมผักที่สำคัญ อ้อมบักหอยขาดบ่ได้จ้ะผักอีเลิศ
แน่
จะแม่นหลายคัก
มันยามนี้มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
มันเป็นอีหยังนี่เดี๋ยวนี้เอา
อยู่หั้นมีบ่ใบมัน
บ่มีจ้าบ่มีจ้าให้เอา ใส่ซ้ำใดก็หอมคือเก่าละยาย
มันเฒ่า
เฒ่าเฒ่าน้ำข้น
แม่นคนก็เฒ่า
อืม
ทันได้ไปเฮ็ดเรื่องเงินเดือนเพิ่นน้อยอยู่
<laughs> พี่พอสิได้เงินเดือนผู้เฒ่าแล้ววะเว้ายามใดซะละอยากหัว
สลาย เฒ่า
เอฟเลอ เอฟเลอ
เออดีครับเก็บผักจีน
<laughs> แล้วสมจีดค่ะ
เออผักจีนผักจีน
นี่เพิ่นปลูกผักเสียนไว้ เอาไปคั้นส้มบ่
อ่า
เอาไปขันส้มผักจ้ะ พุ่นน่ะแปลงการเกษตรเพิ่น ผักเสี้ยนล้วนๆ มีผักบัวมีบักฟักพร้อมจ้ะ
รดน้ำอาทิตย์
สองตายาย
เอาไปอยู่แถวกลางแล้วก็แล้วนั่นเด้อ
ตัดก้นหอยพี่น้อง
เป็นตาอ้วนจ้ะ
อ้วนอยู่เด้ในการหอยโขน่ะไม่ต้องห่วงลูก
อันใดมันถือกินก็เอาถิ่มให้เด้อพ่อเอ้ย
อืมขอบคุณหลายๆเด้อ
สีโนรักฟาร์ม
เพิ่นเอ้ยสีนรักฟาร์มเพิ่นได้หอยโขมาเฮ้อ
จักเลาสิว่าจั่งใด ยายหยังจ้ะลูกสิเขยเพิ่นว่าจั่ง
ออม เพิ่นว่าพี่ตุ้ย
ฮะ
ลายคือเสือ
เอา
มันอยู่เดะ
มันบ่แม่ใส่ใส่โชว์นะ
มันมันเด้อสายส่วนมากมีแต่
จี้ให้มะลิจำนะเปีย
มีแต่อั่นกะปูตัวเมียแหม
อืม ปิ่งให้มะลิก่อน <laughs> มะลิมักจำดองกับปูค่ะเดี๋ยวแม่จะแกะปูแล้วก็เดี๋ยวเอาไปตำเอามันมันจ้ะพี่น้อง ยายจะตำหมดเลยใช่ไหมไม่ควดเอาใช่ไหม
ไม่
มันเล็ก ตำปูจ้า
บ่แม่นตำบักหุ่งปูเด้อพี่น้องตำปูอ่อง
หยัง
เจ้าก็จะเป็นคนนั้นแบบว่าเอาให้มัน
โอ้ยเฮ็ดน่ะอิหยัง ตำให้มันมุนๆค่ะ
มันได้เนื้อได้มันมันออกมา
ปกติแล้วหอนปูมันตัวใหญ่จักหน่อยเราก็จิ้มเอามันมันก่อนจ้ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปจ้า เรากะว่าเราอยากได้น้ำอ่อมส่ำใดก็ประมาณ กะกะเอาจ้ะ อืม
ส้มบักหอยค่ะ
แต่ว่าปูนี่มันคักเด้อจ้ะ มันกว่าปูนาบ้านเราอีก
มันบ่เหลือนะ
อืม
เป็น
กรองเอาแต่น้ำมันจ้ะ
ผู้ใดว่ามันน้อยก็เอาน้ำใส่อีก
อืม
เบิ่งบักหอยเราก็น่าจะหลาย
หอมมัน ใส่บักหอยลงไปจ้า บักหอยรับประกันความอ้วนค่ะ
ซัก
ตำบักพริกใส่ลงไปจ้ะ ใส่ตะไคร้ ยายใส่ตะไคร้ก่อนยาย จ้า ปรุงรสด้วยผงชูรส
ช้อนครึ่งพี่น้อง
<coughs> มื้อนี้กินข้าวฝีมือแม่
ใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้บ่ใส่เกลือเด้อมัน
น้ำปลา
น้ำปลากับ
อู้บ่ใส่เกลือบ่ได้ยาย มันไม่อรรถรส บ่มีเกลือบ่
อื้อ เต็มถ้วยอยู่
บ่
อื้อ
ต้องใส่เด้อ
ข้อยว่าข้อยสิเน้นปลาแดกนั่นเด้หั้นน่ะ
อ้าว เนี่ยปลาแดกก็ต้องมีเกลือ อืม เกลือ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ค้างหม้อจ้าพี่น้อง
บ้า เตาถ่าน
<laughs> ซื้อเตาใหม่เด้อนี่จ้า เตาใหม่ เตาใหม่
เตา ขอนั่ง
น้องมะลิ
สวัสดีจ้า กินข้าวเรียกป้าป้านานากินข้าวหน่อยลูก
น้องมะลิกำลังจะปอกไข่กินจ้า
<laughs> ปอกไข่กินเองเป็นเหรอเด้อพี่น้องเอ้ย
ตื่นแต่เช้าก็หิวแต่เช้าครับผม
เอาเปลือกมันออกให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกินจ้า
<laughs> วันนี้น้องมะลิกินข้าวกับปิ้งกะปูครับผม
จี้กับปูให้ลูกกินน้ำค่ะ ว่ามันมันเป็นตาจำดิ
ใส่ซอสแม็กกี้บ่ครับ ใช่ครับ
อันซอสอันเด้งหน่อยค่ะ ซีอิ๊วขาวเด้งหน่อย สวัสดีค่ะ โอ้ยมะลิก็จะเป็นทูมแห้งลูก อ่ะลูกอ่ะ จ้ำอีกระปูคำแรกอ่ะแม่ป้อนก่อน ชิมดู แซ่บบ่จ้า แซ่บบ่จ้า เยี่ยมให้แม่ก่อนถ้าแซ่บอันนี้มันเปลือกหนูย่อเข้าปาก เยี่ยมก่อน เยี่ยมทำไงจ๊ะ ถ้าแซ่บเยี่ยม อ่ะ อ่ะ อันนี้ลูก นี่นะคะ ข้าว ข้าวจ้ำปู ค่ะ ถ้าอร่อยเยี่ยมเลย ว้าว
<laughs>
อืม
อยากหมอกกอกเด้อผัก
อืม
หอยเนี่ย หอยได้มาแต่ทางใดนี่ครับแม่ครับ
หอยไอ้ต้นลูก
อ๋อ
สีนอรัก
หอยจากศรีโนรักฟาร์มตัวนี้ครับ
แม่นหอยขัว หอยขัวอย่างดีปูก็มาจาก เพิ่นมาแต่เขื่อนลำปาว
ครับ
หากดอกพี่น้องใส่ผักอีตู่แล้วก็ได้กินล่ะ
อืม หอมห่วย ๆ เลยครับผม
อืม เฮ็ดได้ที่แล้วบัดนี้
อาดก็เป็นตาแซ่บแต่พี่น้องอ้อมหอยครับนี่ พุ่นน่ะโอ้เสือผักสีหลายๆเสือละคักพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เทิงกระปูเทิงหอยเด้อครับตำปูเสือพร้อม มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อครับนี่อ้อมหอย พุ่นน่ะ คักๆๆสุดยอด อันนี้ละมาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้ออ้อมหอยเสือผักหลายๆ
อืมน้องน่ากินจังเลย
ครับ เทิงกระปูเทิงหอย
คือสนิทแฮง โอ้ย
นะ มาดิกินน้ำปะ
ขนาด
กินน้ำอยู่
กินน้ำนะ
เอาละ
มันบ่เผ็ดก็ได้
น้องมะลิอยากกินอ่อมหอยครับผม
มันเผ็ดได้อีก
อืม
โอ้ลองจังหน่อยเนาะเอาลองดูเผ็ดปะ
อืม นี่เอาถั่วหน่อยมาใส่
เอาไหม
ยานเผ็ดบ่บัดนี้
นี่
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด ไม่เผ็ดจ้า คนแกะไม่เป็นเนี่ย
นี่นี่กินอันนี้
เอา
นี่ครับ
แม่ทำให้
กล้วยมา
เดี๋ยวแม่เอากล้วยให้กินไหมจ๊ะ
แจ่วบองตีกลับเราครับผม
หนูเอากล้วยไหมคะ
คันสินค้าตีกลับเรา เราบ่ได้เอาไปขายต่อเดะครับเราเอามากินครับผม
สวย
แล้วก็แจกพี่แจกน้องครับ
อ่ะพอน้อยอ่ะ
เพราะว่าไอ้ เราบ่ได้ใส่สารกันบูดครับผม มันแบบ
โอ้หาจะซิมก็ฮับเอาเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยส่งไปแล้วก็ได้
อืม
<laughs> มันแซ่บอยู่ได้ ป้าน้อยเราเอามาจำนี่
เอาเลยเด้อพี่น้องวะ
เดินทางสามสี่มื้อก็เอามาเก็บไว้กินครับพี่น้องเพิ่นตีกลับมาแล้วก็มาเอาสำนี้ซะก่อน
ทำไมซื้อของมัน เรดาร์นะ
ดูดูทำใส่ยายดิ
นะจำเจียวบองนี่ละก่อนพี่น้องเออมัน
ก็ได้ซีมจังหนิ
สีมันมอนคอกัน
ไม่เป็นยังไงอืมแซ่บหลาย
เออดักไว้บ่
อืม
ไม่ได้ซิมเด้
เดี๋ยวแต่พอหน่อยว่าซีมนะ
แซ่บหอมโหน่คือเก่าพี่น้อง
อร่อยไหมคะ
ปลาแดกสามจองก็ถือว่าแซ่บอยู่
นั่งดีๆนั่งดีๆอิ่มแล้วเหรอคะ อิ่มหรือยัง
อ่ะสด
หนูอิ่มหรือยังคะนี่แม่จำให้
แกงหอย
อันนี้ เดี๋ยวแม่ไปเอากล้วยให้เอาไหมคะ
นั่นนะคนดีกล้วย
เอาค่ะพูดเพราะๆก่อน เอาไหมคะ เอาค่ะ
สุดยอดพี่น้องแซ่บขนาดมาเด้อครับทุกคนทุกท่าน
ขอกินกล้วยหน่อยนะคะ
คำพอดี
มาเอา
รอดกับมดละ
เจ้าบอกมาเสิร์ฟกับนี้นะ
อย่าลืมสื่อ
อย่าลืมนะอย่าลืมน้ำปลาน้ำมันยายปาล์ม
อ่ะหนูกินสองคำนี้ให้เสร็จแม่ไปเอากล้วยให้หนูนั่งดีๆนะจ๊ะ มันตกจ้ะ ไประยายกล้วย
ไว้อยู่หั่นละ
หอยโอนขนาดพี่น้องเลย
อ้วนนะ เต็มผู้รู้ว่าเถอะ
มาถึงนั้น
หืม
นวลเดียว
อ่ะน้องมาลิลิปอกเอง
อืม เอาเปลือกออกลูกเอาเปลือกออกดีๆเด้อค่ะเอาเปลือกออกซะก่อน
ก็เลย
อืม
เด้อ
เกะเปิดออกกัน
อืม
ทำเองเลย
แก้วบองเฮามาตรฐานบ่ครับพ่อครับ
โอ้ได้การลุกขนาดเดินทางไปสามสี่มื้อนี่ตีกลับมา สองรองแข็งแรงนี่เบอร์มากูดนะครับพี่น้อง
จังหลังแข็งแรง
อืม
นั่นละความอร่อย อ่ะคุณยายผัด
แดงจ้องกองอยู่
ให้คุณยาย ผัดอันกะหล่ำดองเมียผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า
จะมาเคลื่อนไปหน่อย
จำกับเขาฮ้อนๆเฮาเดี๋ยวพี่น้อง
จะมาเคลื่อนเนี่ย
เป็นยังไงบอกหอยอ้วนบ่จูบไปดน
อย่าลืมได้อครับนี่ แจ่วบองพ่อน้อยซอยเดิมแซ่บ
แซ่บบ่หมอหอย
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ
โอ้จ๋าจ๋า โลจ๋าจ๋า
มื้อนี้อ้อมหอยเสือครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
พี่ละ
ะอ่ะขอบคุณจ้า
ค่ะ
ขอบคุณพี่น้องในมาลิละ
หน่อยลูก
น้องนี่หันไปทางนู้นขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า
แน่